เป็น X ใช่ไหมได้ แย่งแม่งเล่นเลยสัตว์
อืม
<laughs>
อืม
I will prove myself. We can do it together.
We can do it together.
Attackers incoming in thirty seconds.
Beacon in play.
อ้าว defense หลอม
อืม
อยากลง Overwatch Drama
กลุ่มมันยุบไปแล้ว
ได้เหรอไม่มีแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ากูไม่ได้ตาม
มีอยู่มั้งไม่น่าไม่น่าจะยุบหรอก แต่ทุกวันนี้น่ายังตามหาไอ้เก่งอยู่เลยนะ
เอฟ ซี เหรอวะ
<laughs> ทุกวันตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เลิกเลยนะ
โอ้โห ไม่เจอตัวนี่อย่างควายอะจริง
<laughs> คืออะไรวะ
ๆมันควรจะเจอได้แล้ว
แปลว่าอะไรวะ
มันควรจะเจอตัวกันได้แล้ว
ใช่ เอาแล้วลิงเขาโดดมาทำอะไรวะน่ะ
ลิงเขาก็โดดมาฆ่าพวกมึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครยิงกูวะ
ไม่รู้เยอะมากเลย เมอร์ซี่ก็บินไปบินมาอย่างน่ารักน่าชัง เพราะเมอร์ซี่ก็คือน้องแรบบิทเอ็กซ์นั่นเอง
ใช่เหรอเปลี่ยนเป็นเล่นนั่นเลยเหรอ
ชุบชุบซอม ชุบซอมด้วยเป็นไงฮะ Lost Planet แปลว่า
เอนจิอยู่ข้างหลังเห็นปะอ้าวโดนแฮ็กโดนแฮ็ก
อื้อหือกลุ่มนี้ไวจริง
เอาที่อีซิม โอ้ยทำไมกูไม่มี ไอ้เอ้ย เออข้ามาน้องแล้วบิดเอ็ก
ไฟมันอยู่นี่แล้วตรงไหนวะ
ตัวเล่นตัวอะไรวะกูไม่เห็น
บริเกตาลีนโฮม
เดี๋ยวเดี๋ยวลอสแพนเน็ตเขาเป็นเฮียอะไรวะน่ะ
หลอยกูทั้งนั้น
<laughs>
หลอยของกูทั้งนั้น
Piece of cake.
เออ
ปีซอมเค้กเขาบอกไง กระดอเฮ้ยสัตว์
<laughs>
รอทีมเข้าอะไรนะพี่อ่ะ เออดี ฝั่งนั้นดี โนฮิลด้วย สบายเลยบอกเลยเลย
เขาบอกว่า piece of cake
ตัวอยู่ ข้างหลังมีซอมบ้า
Support has arrived. Thank you.
เซเซอร์เขาเป็นต้นตีนแล้วนะ
ลิงเข้าไปแล้ว
Let me patch that up. You might want to keep your I'll lead the way. More better not.
นี่ก็ปล่อยจังเลยเฮียตัวดูดเนี่ย
Don't mess with me.
ตบมันช่วยด้วย
เอ้ยโดนแฮ็กเจ้โดนแฮ็กทำอะไรไม่ได้
ตีได้อยู่หวดได้หวดมั่วๆไป
มันไม่มีฮิวเรา
Nu.
จะฆ่าก็ไม่อยาก
I'm on fire. Group up with me. Jag tar hand om dig.
ใคร on fire วะ ซอมบรา
Du mår bättre snart.
มีคนไฟไหม้อยู่ มีคนกำลังตีดไฟ
Jag fixar dig.
วีโดมานะจ๊ะ
Thanks.
ลิงลิงใครเอ่ย
Sniper, get behind
กู sniper bro sniper
โอ้วิโดวิโดวิโด
I might need this later. That should be better.
Better to be better.
เอาไปไหนแล้ว วะ
Aren't same.
เป็นเลเซอร์ออกกลายเป็นฮันโซแทนแต่ฝั่งนั้นก็ยังเป็น อาร์ ดี เอส อยู่ดี ติมมาลิงกระโดดเข้ามาแล้ว
Greetings.
ลิงไม่เอาพอยเท่าไหร่
You might Heroes never die.
เข้ามาเข้ามา
You've taken damage.
วิโดแม่งยิงกูอะ
Let me patch that up.
ออกไปลุกไป
อุ้ยไอ้เหี้ยหัวลั่นเลยเหี้ย
Come over here. You'll feel better soon.
เหมือนที่มันมีลิงเป็นตัวทำเกมตัวเดียวอะ
คนอื่นก็ทำเกมเสียไง
ออกแม็ก
Help me! My barrier
<laughs>
My barrier is down.
อุ๊ย
เขาชื่อไอ้ดีน
ตายจนได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใส่อีโมดด้วยเหรอ
สามสิบวิสามสิบวิอย่าให้มันทำอาถรรพ์นี้เกิดขึ้น
ถ้ามันออกเอสแล้วมันทำได้นะผม
This makes perfect. Not to mention some function
กลางโล่แล้วมันกลางโล่แล้ว
โอ้เดฮีจุกว่ะ เออ อี พี X นี่เวแต่ก็จบดีวะ
Fixar dig.
โอ้โห
<laughs>
เนี่ยก็กดอีโมดได้
เห็นป่ะบอกแล้ว ใจเย็นใจเย็น
Everyone get on defense.
มันมีคนยังไม่ตายนะ ระวังเข้ามานะ สุดยอด
โวยวายหน้าพอยด้วย
Good job.
แล้วปิด X
อืม
อ้าว
<laughs> แล้วปิด
ไม่ใช่ Lost Planet เหรอ
X เลย เออว่ะ ไม่รู้อ่ะ
Deactivated.
It's high time.
โอ้โหโอ้โหแล้วไงต่อแล้วก็จบ
<laughs> ประเด็นไม่มีเหี้ย เป็นแค่สี่โกอ่ะน้องลิง
โด